ยเวียกก็เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว้น
เนาะแม่นอยู่แต่เช้าฮอดค่ำ
เนาะ
อืม
เฮาอีคร้านแบกบ่
ข้านเนี่ย หนักบ่นี่แบกขึ้นบ่
นั่นเว้าแล้วเพิ่นก็มาแล้ว เพิ่นปวดหลังเฮ็ดเวียกเบิดมื้อแหม
กินสร้างบ่เหลือกินเสียบ่อิ่มกินทุกสิ่งทุกอย่าง ยัง
อื้อหือแม่งแบกขึ้นใหญ่เถอะวะเปียกน้ำพร้อมหญ้าเปียกน้ำพร้อมบัดนี้
บอกเลยทวีคูณ ความหนักนี่เอ้ยบ่ต้องเว้า
กูว่าหนักแท้ๆเลยกูว่ามึงหญ้าเปียกพร้อมอัดแน่นพร้อมด้วยนี่
สองคนเขาสิยกขึ้นบ่ซ้ำ
บ่ขึ้น
เอ้ยเวียกก็เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว้น
เนาะแม่นอยู่ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
ทวีคร้านแบกบ่ซั่น
ขี้ข้านเนี่ย หนักบ่นี่แบกขึ้นบ่
นั่นเว้าแล้วเพิ่นก็มาแล้ว
ฮะ
เอาสิเด้อเจ้านั่งลงเด้อ นั่งลงเดี๋ยวข่อยเว้าเองเจ้านั่งอยู่ซื่อๆเออนั่งเดี๋ยวข่อยจัดการเอง
ทำท่านั่งลงบ่โอ้ย
บักเสี่ยงเมียง
ใส่หัวเลย
เพิ่นสิมาใส่เฮา
เอ้ยเอานี่เด้อแบกเลยว่าแบกก็บ่เกียดแบกไปไว้ให้งัวเดี๋ยวลุงก็ไปอยู่ของงัว แบกไปเลย
ไผสิแบกขึ้น
ฮะ
ไผสิแบกขึ้น
เอาคือวางสั่น
เพิ่นปวดหลังเฮ็ดเวียกเบิดมื้อแหม บ่แม่นกระดูกเคล็ดกระดูกอันนี้ติ
เอามาลุกบ่ขึ้นเลยติ
ปวดหลังแห้ง
อู้มันปวดแห้งแล้ว
เอา
ต่อยน้อยๆก็เออแล้ว เจ้าแล้วต้องแบก้แทนเพิ่น
โอ ยแล้วมึงก็บ่แบกบัน มึงปวดหลัง
แบก แบกบ่ได้ปวดหลังนี่ปวด
อู้ยไผสิแบกได้เนาะก็ยังว่าคนเจ็บหลังเจ็บหลังเจ้าสิซ้ำเติมหยังอยู่นี่
มึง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  กูบ่ได้ซ้ำเติม
ติ
ห่วยถ้าบอกว่าเจ็บกูก็เฮ็ดให้ได้ล่ะ
ห่วย
ห่วย เอากูก็เฮ็ดให้นี่นี่จังสี่นี่นี่ ต้องมัดแน่น
เพิ่นเจ็บเนาะ
โอ้ยยืนขึ้นก็บ่ได้
ๆฮะ
นั่นยังโกงหลังอยู่นั่นน่ะปวดหลังแห้ง
ยืนขึ้นก็บ่ได้เออ เออ
มึงเป็นหยังอยู่บ้าน
เจ็บหลัง
เจ็บหลัง
แม่นปวดแห้งเนาะ
ลุกขึ้นก็บ่ได้นี่เจ้าเห็นบ่
มึงกระแดงมึงตั้งใจเฮ็ดให้มึงเป็นยังไง
ยืนจังไหนนี่ก็ยืน
โอ้ย
ว่าสิยืนนะมันขึ้นบ่ได้นี่แม่
น่าจืดๆจังซี่บ่สิกระแด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ชุดเทื่อข่อยแบกบ่
บ่ต้องเดี๋ยวกูแบกเอง
เออ
เออคนเจ็บสิไป
เดี๋ยวก็ได้ไปตาอีก เดี๋ยวลูกสาวกูก็ด่ากู
ได้แล้วแสกเขาหลายเนาะ
เออเออเออยืนขึ้นก็บ่ได้โอ้นั่งก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูแบกเองเดี๋ยว
แบกงาเสียเจ้า แบกงาแล้วเจ้าหามเพิ่นกลับบ้านนำ
โอเคโอเคเดี๋ยว
ไปเลยเจ้า
อู้หนักกว่าล่ะ
หนักแล้วเนาะ
แบกซ้ำนี่หนึ่ง
สั่นเพิ่นสิแบกขึ้นบ่
อยู่นี่ละเดี๋ยวกูแบกก่อนจังไปบ้าน
อืมไปแบกก่อนอีกอีกสองแบกเด้อ
แบกแบก
เออเออ
เป็นไดข่อยสลาดบ่
มึงน่ะจริงว่ะ
เออ
สุดยอดหัวมึงเสี่ยงเมียงอีดีกูยอมมึงเลยว่ะ
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเฮา เฮาหอบใส่รอเพิ่นมาให้เพิ่นมาแบก
เออเอา
ไปเร็วๆเฝ้าแบกเดี๋ยวให้เพิ่นมาเอ้ยเฝ้าใส่เดี๋ยวให้เพิ่นมาแบกเอา
อืม
แห่งขี้คร้านอยู่
อืมเอา
เพิ่นมาแล้วมาแบก
อืมเอาใส่เลยลูก เอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อน
ใส่ให้เต็มเลยเฮา
เดี๋ยวเรามาแบก
มึงเอาใส่บ่ได้มึงเอาใส่ไหนแต่ว่ามึงเก็บหลังอะนะ
เจ็บอยู่นี่เจ็บอยู่
เขา
โอ้
นี่
ยบักห่านี่ก็ใส่เขามามามา
ก็ย่านเมื่อยเนาะ
เอ้ย
เดี๋ยวข่อยนั่งก่อนสั่น
ย่านเจ้าเมื่อยเนาะ
มาย่านกูเมื่อยหยังมึงก็ไปใส่เฮ็ดหยังมึงว่าเจ็บหลังอะนะ
เห็ดเห็ดดูว่า
ไอ้นี่มาจับมันนี่ใส่หลังหูมัน
นี่
กลับมา
หูอยู่นี่ เสือกอันนี้เสือก
กลับมาเร็ว
ห่วย ลูกเคยเจ็บยังมาหายกันอยู่
ห่วยมึงไม่ได้เจ็บด้วยล่ะ
คอยเจ็บเลยจังหน่อยนี่
เฮ้ยล่องมึงแต่เก็บกูเดี๋ยวฟ้ามือกูใส่กกหูเอาอ่ะ
ห่วยไปลักขายงัวจัง
ป้าโทมาละขายงัวกูไหนอีท้องคูนกูน่ะ
เฮ้ยแต่อีหอมนวลข่อยยังจัดเลย
นั่นล่ะคนจังไรแบบมึง
หิวเนาะ
กินสร้างบ่เหลือกินเสียบ่อิ่มกินทุกสิ่งทุกอย่าง อิหยังขวางหน้า
เจ้าวัวข่อยคือแล้ว
มึงบ่ต้องว่าเว้าคือดอก มึงไปเอารถเข็นมาเอาบักเกิด มึงหูบ่
ว่าว่าไปรถเข็นมายังมาเลย
ยังอีกแบกนึงติ
แล้วรถเข็นมาแบก
เอาละมึงก็เฮ็ดจังซั่น
ปวดหลัง
ปวดหลังมึงก็เอาขากล้วยห่างจังซั่น
ข่อยลืมข่อยลืมว่าข่อยปวด
ห่วยมันปวดอีหลีปวดเล่นๆว่าเอายก อู้แบกนี่คือไงเถอะวะ อู้มึงก็บ่ซอยลุงนี่วะ
ห่วย
ข่อยซื้อขาดไปเด้อเออข่อยซื้อขาดไป
เอามันเจ็บหลังมันคือ ยางได้อยู่บ่
ถือไปข่อยอยาก
โอ้ยขาดบ่พอหาโลซ้ำ นี่นะที่แบกก็แบกเพียง จมหน้าจมหลังอยู่เฮ้ย
โอ้ย แบกสุดท้ายหรอ มันเจ็บหลังเจ็บเอวดิเอ้ย มันเจ็บหลังดิบักเจือดเนี่ย โอ้ย กูเมื่อยแล้ววะกู
เอาเลย เอาขาดไปว่าไปไปเตะบอล เออไปเร็วไป
เอา
ไปบอลโรงเรียนนะห้อง มันนี่
มึงไปใส่
ไปบอล
เอา มึงไม่ได้เก็บเอวติ
ไปชัว
โอ้ยบักจืดบัก โอ้ยบักสกมกเอ้ยมึงมาหัดมาตัวกูเขาดูดู บักดำกับพ้องกัน อ่าตัว มันตัวรอใส่กูติ โอ้ย ผากมึงเอ้ย ว่าถ้ามึงจืดจืดมันหมดจืดตัวนี้มึง มามึงมาหาตัวกูได้มึงมึงมึง แรงนี่มึงยังมากินข้าวแรงน้ำกูเด้อ ไปไปกินลูกบอล บาดตัว ไปตัวซื่อๆว่าสั่น มาบักอับปีนี่